มาแลวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะมาพาบกันอีกเช่นเคยค่ะสําหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะและงวดนี้ค่ะทางช่องได้เลขเด็ดหวยพญาเต่างอยนะคะงวดวันที่1กุมภาพันธ์2565เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมนะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะเลขเด็ดหวยพญาเต่างอยงวดนี้ค่ะจะมีเลขเด็ดอะไรบ้างนั้นไปชมกันได้เลยค่ะเลขเด็ดตัวแรกเลยนะคะเป็นเลข3ตัวค่ะเน้นเน้นชัดๆกับเลขนี้เลยค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้นะคะไปดูตัวต่อไปกันต่อเลยค่ะยังคงเป็นเลข3ามตัวเหมือนเดิมนะคะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะและตัวนี้ค่ะชัดๆเลยค่ะกับเลขสามตัวนะคะ เอาโชคเอาลาบมาฝากกันค่ะในงวดวันที่1กุมภาพันธ์ส5งพนะคะและนี่ก็เป็นเลข3ตัวสุดท้ายแล้วค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลข2ตัวแล้วค่ะไปดูเลข2ตัวกันต่อเลยค่ะสำหรับเลขเด็ดหวยพญาเต่างอยนะคะเลข2ตัวนะคะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี่นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะไปกันต่อเลยค่ะเลขสองตัวเหมือนเดิมค่ะตัวแรกค่ะชัดๆค่ะตามด้วยตัวนี้ค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับเลขเด็ดหวยพญาเต่างอยงวดนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแบบเน้นๆเลยค่ะตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะนี้นะคะตามด้วยตัวนี้ค่ะเป็น2ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนเลยค่ะขอให้ทุกคนถูกห้วรวยเบอร์นะคะและอย่าลืมค่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ทุกคนถูกหววรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนเลยนะคะแล้วพบกันใหม่งวดหน้าค่ะสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ